ท่วมหมดเนาะ พอใจกลางบ้านท่าเรือแล้วพี่น้อง เขาจะมาเบิ่งน้ำเนาะ ที่จริงมีดอนอยู่กลางคลองเนาะ น้ำท่วมหมดแล้วตอนนี้ น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ แคมของหน้าพระธาตุศรีโคตรบอง ต้นตาลอยู่ตาฟัง ถึงน้ำท่วมเรียบห้อย สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านท่างามเนาะ ต่อใส่บ้านท่าเรือ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลง อยู่ทางเขตซานเมืองท่าแขกเนาะ สิขี่ขึ้นไปทางพุ่นละ ท่าเรือม่วงสุม ไปทางธาตุเมืองเก่า แล้วก็เข้าตัวเมืองท่าแขกพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศซานเมืองยามแลงเนาะ สิไปเบิ่งน้ำของ น้ำของอยู่ทางเขตธาตุเมืองเก่า ว่าน้ำมันขึ้นซ้ำใดเนาะพี่น้อง เข้านาอยู่ทางบ้านท่าเรือนี่เริ่มถอดห่วงแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะแม่นเข้าดอ ถอดห่วงไว้อะไรอีกประมาณ2 เดือนหรือว่าเดือนปลายนี่จะได้เกี่ยวเข้าดอเลย ไวๆเนาะมื้อนี้วันที่14กันยา เมื่อคืนนี้วันที่13เนาะ ทางภาครัฐเพิ่นแจ้งว่าสิมีมวลน้ำจากทางภาคเหนือเนาะไหลลงมาทางภาคกลางและภาคใต้เนาะ ให้กะเกียมรับมือบ่อนใดต่ำเนาะให้กะเกียมขนเครื่องหรือว่าสัตว์เลี้ยงไว้ที่สูงเนาะ ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำของเนาะเขตเมืองท่าแขกเฮาเนาะว่ามันสิขึ้นหลายส่ำใดเนาะมื้อนี้วันที่14กันยา ก็ถือว่าน่าจะเป็นไปตามที่เพิ่นแจ้งข่าว เขตนี้เป็นเขตห่างบ้านท่าเรือเนาะ เฮือนซานบ้านซองก็ใกล้สิเต็มแล้วแถวนี้ตะกี้ยังบ่หลายปานนี้เนาะ บ้านเมืองก็มีการพัฒนาเนาะผู้คนก็หลายขึ้นจำเป็นต้องมีการขยับขยายเฮือนซานบ้านซ่อง บ้านท่าเดื่อเมืองท่าแขกพี่น้องถือว่าเป็นบ้านใหญ่บ้านดังท่าเดื่อต้องคู่กับบ้านม่วงสุมเนาะที่จริงก่อนที่จะฮอดบ้านม่วงสุมมีบ้านดอนมาไหลมีบ้านดอนมาไหลขั้นจึงฮอดบ้านม่วงสุมท่าเดื่อทางนครหลวงเวียงจันทน์น่าจะถูกน้ำท่วมเนาะหลายบ้านทางเมืองหาดทรายฟองได้รับผลกระทบเนาะโดยเฉพาะทางพุ่นแหละบ้านห้อมแก้งย่างเนาะเขตบ่อโอขินเชียเพราะว่าเขตนั้นมันต่ำท่วมหมดเนาะพอใจกลางบ้านท่าเรือเราพี่น้องเป็นบ้านใหญ่เลยนะบ้านท่าเรือเรือนซานบ้านซองของเพิ่นก็มีแต่หลังใหญ่ๆส่วนหลายจะเป็นเฮือนก่อเนาะเฮือนมุงยาคาเนี่ยบ่มีแล้วเนาะ ເຂດນີ້ກໍຍັງເປັນບ້ານທ່າເດື່ອຢູ່ເນາະ ເປັນບ້ານໃຫຍ່ຫຼາຍຮ້ອຍຫຼັງຄາເຮືອນ ໃຫຍ່ກວ່າບ້ານດອນມາໄລ ຫຼືວ່າອາດຈະໃຫຍ່ກວ່າບ້ານມ່ວງສຸມອີກເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນວັດບ້ານທ່າເດື່ອເນາະ. ປະຕູໂຂງງາມຂະໜາດ ຫໍແຈກກໍງາມ ກຳແພງກໍງາມ. ທາງໜ້າແມ່ນທາງໂຄ້ງບ້ານທ່າເດື່ອຕໍ່ໃສ່ບ້ານດອນມາໄລ ແລ້ວກໍຊິມີໂຮງຮຽນປະຖົມເນາະ ທາງເບື້ອງຂວາ ໂຮງຮຽນປະຖົມທ່າເດື່ອ. ໜ້າຈະເປັນໂຮງຮຽນທີ່ເກົ່າແກ່ພໍສົມຄວນເນາະ. ເບິ່ງຄືມີຕຶກຄາວສະໄໝຝຣັ່ງ. ໂດຍສະເພາະຕຶກຫຼັງນີ້ເນາະ. ບ້ານດອນມາໄລ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິພາໄປເບິ່ງນ້ຳຂອງຢູ່ເຂດບ້ານດອນມາໄລກ່ອນເນາະ ນ້ຳມັນຂຶ້ນຫຼາຍສ່ຳໃດ. ມີທາງລົງໄປ ໄປດອນ ໄປອັນນັ້ນພຸ້ນລະ ດອນມາໄລເນາະ. ຍາມນ້ຳແຫ້ງມັນຈະມີດອນ. ມາເບິ່ງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັບເດດສະຖານະການນ້ຳຂອງ. ແຖວເທິງນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຖ້ວມເນາະ ແຖວລຸ່ມໜ້າຈະຖ້ວມໝົດລະເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍ ຖ້ວມໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມຈິງ ທີ່ຈິງຈະມີດອນຢູ່ພຸ້ນໄດ໋ ຢູ່ກາງຂອງພຸ້ນ ນ້ຳມັນຖ້ວມໝົດແລ້ວ. ອໍ ໂທ້ ຂຶ້ນຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ປົກກະຕິນ້ຳຈະບໍ່ຮອດເຂດນີ້ເນາະ ນ້ຳຂຶ້ນສູງຂະໜາດ. ອັນນີ້ນ້ຳຂອງເຂດບ້ານດອນມາໄລເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຂຶ້ນສູງ. ເຂົາເຈົ້າມາເບິ່ງນ້ຳເນາະ ເຂົາເຈົ້າພາກັນມາເບິ່ງນ້ຳເບິ່ງເຮືອ ມາເອົາເຮືອຂຶ້ນໄວ້ເນາະ ຫຼືວ່າມາມັດເຮືອໄວ້ ຢ້ານເຮືອໄຫຼ. ເຂດນີ້ຈະເປັນຮົ້ວເປັນສວນຂອງພີ່ນ້ອງຊາວດອນມາໄລເນາະ ເພິ່ນປູກຜັກ ປູກສາລີ ໝາກແຕງເນາະ. ໂອ້ ຂຶ້ນສູງອີ່ຫຼີ. ທີ່ຈິງມີດອນຢູ່ກາງຂອງເນາະ ນ້ຳຖ້ວມໝົດແລ້ວຕອນນີ້. ຕິດຕາມຮັບຊົມ ຕິດຕາມເບິ່ງສະຖານະການນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິຂຶ້ນຖ້ວມໝົດບໍ່ແຖວນີ້. ຕອນນີ້ມວນນ້ຳກຳລັງໄຫຼລົງມາທາງພາກເໜືອ. ອັນນີ້ເປັນທາງລົງໄປຮົ້ວໄປສວນຂອງພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານດອນມາໄລເນາະ. ຍາມແລງເພິ່ນກໍຈະເຮັດສວນຢູ່ແຄມຂອງນີ້. ນີ້ແມ່ນເສັ້ນທາງໃຈກາງບ້ານດອນມາໄລພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນບ້ານໃຫຍ່ພໍສົມຄວນຢູ່ເນາະ ບ້ານດອນມາໄລນີ້ກໍ.
อันนี้เป็นวัดบ้านดอนมาลัย บ้านดอนมาลัยก็สุดซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นหัวบ้านละ ทางหน้าแม่นบ้านม่วงสุม ก็บ้านใหญ่พอสมควรเนาะ สำหรับบ้านดอนมาลัย เข้าสู่เขตบ้านม่วงสุมแล้วพี่น้อง บ้านดัง ประจำมาอยู่ในเมืองท่าแขกเนาะบ้านม่วงสุม พี่น้องเขตนี้เพิ่นก็ อาชีพหลักก็แม่นเฮ็ดนาน่ะ ก็ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนาะ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนตาม แคมของตามแคมไร่แคมนา เป็นเขตชานเมือง ทางเมืองขวามือนี่แม่นโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ ม่วงสุม เขตนี้เขาเจ้าก็สิมาเข้าโรงเรียนอยู่บ่อนนี้หมดเนาะ ตั้งแต่ท่าเรือพุ่นละมาเนาะ เรียนอยู่มศ.ม่วงสุม ใจกลางบ้านเพิ่นนะ ทางเบื้องซ้ายแม่นวัดบ้านม่วงสุมพี่น้อง ทางขวามือแม่นโรงเรียนประถมสมบูรณ์ม่วงสุมเนาะ โรงเรียนประจำบ้านเพิ่นเนาะ สิพาพี่น้องเอาเข้าไปเบิ่งน้ำของเขตวัดพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ หรือว่าวัดธาตุเมืองเก่าจักหน้อยหนึง เส้นทางไปวัดพระธาตุศรีโคตรบอง เดินวัดพระธาตุศรีโคตรบองพี่น้อง สวยสดงดงาม วัดใหญ่วัดดังในเมืองท่าแขก ปาดโถพี่น้องเอ้ยน้ำของสิล้นฝั่งละ จักขี้เหยื่อจักขอนไม้เนาะ น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ปาดโถ เป็นคือดังเพิ่นแจ้งเตือนมาอีหลี จักขอนไม้จักขี้เหยื่อพอไหลมา ฝั่งนั้นแม่นฝั่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเนาะ น้ำขึ้นสูง แต่ว่าทางฝั่งลาวทางอันฝั่งท่าแขกคำม่วนเฮานี่ยังบ่ได้รับผลกระทบหยัง เพราะว่าตาฝั่งก็สูงสูงพอสมควรเนาะ ยังประมาณ 6-7 เมตร 6-7 หรือว่า 8 เมตรเนี่ยน้ำสิล้นฝั่ง แคมของหน้าพระธาตุศรีโคตรบอง ขึ้นสูงขนาด อีกประมาณ 6-7 เมตร ต้นตาลอยู่ตาฝั่ง ถึงน้ำท่วมเรียบร้อย ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ ถามครูบาอาจารย์เพิ่นเบิ่งว่ามื้อเช้านี่ยังบ่ได้ขึ้นสูงส่ำนี้ ขึ้นติ๊กๆ พี่น้องเอ้ย ติดตามสถานการณ์นำกันเนาะว่ามันสิขึ้นสูงฮอดไส มีแต่ขอภาวนาให้มันลงไวๆ บ่อยากให้พี่น้องเฮาได้รับผลกระทบนะ แต่ยังดีที่ทางเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเฮายังบ่ได้รับผลกระทบหยังเทื่อเนาะ ติดตามนำกันเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ เป็นจั่งใดบ่าวสอนสิมาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งตื่มเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี.